ตอนนี้ทางท่านประธานนะฮะ ได้ฝากดวงเสริมบารมีขอพรขอบารมีจากทีกงแล้วนะครับตอนนี้ ทีกงประทานพรให้ทางท่านประธานสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ตบมือดังๆให้ท่านประธานสักครั้งนะครับ ท่านประธาน ช่วยฮกซิงประทานพรให้ทางท่านประธานและคณะกรรมการสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่อยู่แล้วขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งวันที่17นี้สาธุ
ถ่ายรูปเปล่าเพีย
ขอเจริญทุกท่าน
ถ่ายรูปอย่างเดียวไหมเหรอ
คืนนี้ก็กราบขอบพระคุณเจ๊ นะฮะหมู่บ้านวีรวัฒน์ทุกๆปี มาเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับ เจ๊ตวงก็ขอเชิญแฟนคลับ FC ไปร่วมงานกันเยอะๆนะจ๊ะ และวันที่ 18 นะฮะมกรานี้เจ๊ตวงมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะฮะ วันสุดท้ายของงานเจ๊ตวงบอกมีเซอร์ไพรส์นะครับอย่าลืมไปร่วมงานนะน้องฟ้า
จะใส่องค์ชื่อ รับก่อนครับรับ
ในงานท่านประธานขอ
คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินแก่กินแก่ว่าใช้ก่อนทำเองนั่งเฮงเฮงรวยรวย
ในศาลนะครับตอนนี้
รวยสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่ใส่กระเป๋ามีชื่อเดี๋ยวใส่กระเป๋าให้ชื่อเลยครับ
ด้านหน้าทานโจ๊กกันหรือยัง ทานโจ๊กกันโจ๊กได้นะครับทานโจ๊กได้ยังครับ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปข้างใน ตรงนี้เหรอ
ข้างใน